ธนัท
อ๋อเหรอฮะอ๋อยังไม่ได้เลย ตอนนี้จะเป็นออนไลน์เป็นหลักหรือว่า จะนั่งกับ
ใช่ เดี๋ยวเข้ากล้องก่อนที่ท่าน คุณต้นใช่ไหม
อะไรนะ
เข้ากล้องเข้าอะไรก่อน
พี่เขาบอกก็ได้นะไม่เป็นไรครับถ้าเข้ากล้องเข้าต้องให้นี่พระเอกอยู่นู่น
พี่ผมได้ยินว่า
พระวรกายมีรอยร้าว แล้วก็เลยมีการ
ที่เราเป็นสังฆราช เป็น ลุงเลิกครับ เรามาเกิดโอกาสให้ชาวบ้านนะครับ แต่ก็บาง
ที่มาตามวิถีทางระบบราชการก็มีเยาวชนคนของชาติผู้เป็นกับ ข้าพเจ้าของคน นี่ก็คือข้าทาสแก้วสั่งเลยไม่ต้องจ่ายนะเดี๋ยวเลี้ยง
มีอะไรบ้างครับ มี
ค่ะพี่
กาแฟนี่มี
เอาที่มันเย็นๆนะคะพี่เวลาเข้ามาเขาสั่งจะได้ถ่ายเอามาถ่ายด้วยไง
กาแฟครับผม
ลาเต้เย็นอย่างเดียว
เย็นอเมเย็น
อเม
มีอเมซอนอีกแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะพูดแลกเปลี่ยนในส่วนของตำรวจให้ฟัง แกภูมิคุ้มกันต่ำไง
ตำรวจ เขาฉีดเขาก็มีอาการเข็มสอง บอกว่าเขา
ค่ะ หิวง่วงนอน
กินเยอะมาก
กินเยอะมาก
น้ำ
ปกติค่ะ
เป็นขวด
มือเบามากจนไม่รู้สึกแต่คัน ไม่ใช่คันตรงนี้นะ คันตอนกลางคืนคันเป็นผื่นไข้ผื่นขึ้นก็ไม่สน
ได้ไอความร้อนขึ้นเลยเนี่ย
ไอ้ของร้อนเข้ากล้องนะเดี๋ยวกล้องจามนะ เนี่ย
พรีเซนเตอร์
เข้าสู่เรื่องของชุมชนเขตไปด้วยขึ้นเห็น แล้วก็โดยรอบองค์พระบรมราชา
เป็นไงครับรสชาติ
ศักดิ์สิทธิ์นะ
โอเคค่ะ
มาอยู่นี่ถูกลอตเตอรี่ไปแล้ว4 งวด
โอเคค่ะ
เอาเรื่องจริงถูกแล้ว4 งวด เป็นทหาร
แต่ว่า
ยังไม่จบ
อันแค่อันนั้นเลยเหรอ
เป็นนักศึกษาไม่โจ้
อ๋อ ไปเที่ยว
แล้วที่คุณมีสิทธิ์ในการตัดสินแล้วคุณตัดสินจะเสียบไม่เสียบเสียบไปแล้วเนี่ยคุณจะยกมายกไปที่จอดรถก็ไม่มีข้างโดมแล้วเนี่ยโดมนี้เป็นที่จอดรถเด็กได้ด้วยตรงปีกมันน่ะตรงกลางใช้เป็นที่ประชุมเสวนาตลอดจนประถมนิเทศเด็กได้